วันนี้จานด่วนจะมาชวนคุณหิวไปพร้อมๆกับเราอีกแล้วนะจ๊ะ สิ่งที่เราอยากกินในวันนี้ก็คือห่อหมกปลานิลใส่หัวปลีนะจ๊ะ เราจะขูดเอาแต่เนื้อแบบนี้เนาะ ต่อไปเราจะมาเตรียมหัวปลีนะจ๊ะ เราก็จะซอยแบบนี้แช่น้ำไว้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเตรียมอย่างอื่นเนาะ ต่อไปเราจะไปเตรียมผักเครื่องหอมนะจ๊ะ อันนี้คือผักเบซิลนะจ๊ะ ลักษณะของเขาจะคล้ายๆใบยี่หร่าและใบโหระพานะจ๊ะ กลิ่นก็จะคล้ายๆกับโหระพาและยี่หร่ารวมกันนะจ๊ะทุกคน เราก็แยกไม่ออกว่าจะหอมเหมือนยี่หร่าหรือว่าจะหอมเหมือนใบโหระพากันแน่ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ เอามาใส่รวมกันแบบนี้เนาะ พริกแกงเราก็ปั่นเองนะจ๊ะ ใส่เนื้อปลาลงไปเนาะ ตามด้วยผงปรุงรสนะจ๊ะ และก็น้ำปลาร้านะจ๊ะ เพื่อความนัวนะจ๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ
เราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ ถ้าเราต้องการความเข้มข้นของแป้งเราก็สามารถเพิ่มลงไปได้อีกนะจ๊ะ
โรยหน้าด้วยใบเบซิลนะจ๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถาดแบบนี้นะจ๊ะ ห่อด้วยแผ่นฟอยล์เนาะ ไม่มีใบตองก็ไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะ เราสามารถดัดแปลงจากสิ่งที่เรามีในครัวเนาะ ห่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราจะนำเขาไปนึ่งเลยนะจ๊ะ
ระหว่างที่รอปลาเราก็จะเตรียมน้ำกะทินะจ๊ะ กะทิ 1 กล่องกับแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ หรือจะเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้เนาะ
คนน้ำกะทิกับแป้งให้เข้ากันก่อนนำเขาไปตั้งไฟนะจ๊ะ หลังจากนั้นพอเรานำเขาไปตั้งไฟเราก็จะคนไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดนะจ๊ะ จนแป้งเขาขึ้นหนืดแบบนี้เนาะ ใช้ได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห่อหมกกันนะจ๊ะ ตอนนี้สุกได้ที่แล้วเนาะ
เปิดฝาออกมาส่งกลิ่นหอมยั่วยวนชวนหิวมากๆเลยนะจ๊ะทุกคน หน้าตาของห่อหมกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ สุกและเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ เราก็จะราดหน้าด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ อร่อยๆด้วยกันนะจ๊ะทุกคน